ฐานปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมฐานปืนใหญ่ที่ หก กองพลฐานราบที่ หก นะคะ ก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้กับผู้พิการและผู้มีรายได้น้อยที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยพันโทจีรวิทย์เผือดผุดผู้บังคับกองพันฐานปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมฐานปืนใหญ่ที่ หก ที่ หก ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปรูค่ะ ลงพื้นที่นำพวกเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างพวกข้าวสารไข่ไก่ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็น มามอบให้กับประชาชนผู้พิการทางสายตาและผู้มีรายได้น้อยนะคะ ที่บ้านหนองปรูหมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆค่าย ที่ตอนนี้พวกเขาได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ยังได้มอบนม ยู เอช ที ตามโครงการปันน้ำใจความห่วงใยแด่น้องน้อยผู้ห่างไกลสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วย ก็มอบให้กับครอบครัวที่มีรายได้น้อยค่ะ เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองค่ะ